ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตล่าสุดของ กาเหว่าน้อย ที่เอามาเลี้ยงตั้งแต่ไม่มีคน ตอนนี้โตแล้วบินได้แล้ว แต่ก็ ไม่ไปไหน ปล่อยไปก็กลับมาหลังห้องนี่แหละ สงสัยติดคนละ ไม่ไปไหนแล้วดูแล้ว แต่มารอบนี้ขาเจ็บไม่รู้เป็นไร ไม่ไปไหน ชอบอยู่กับคน สงสัยติดคนแล้ว ใช่ไหม ก็อยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปไหน ครับอยากอยู่ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ คอยให้เหยื่อเอา น้องคงหากินเองไม่เป็นเท่าไหร่ ค่อยเก่งกินกับคนอยู่ แต่โตแล้วครับบินได้แล้ว แต่ไม่ยอม ไปอยู่นี่แหละ เวลาคนพูดก็นี่ชะงอฟังชะงอฟังเงี้ย ติดคนแล้วล่ะครับดูแล้วไม่ไปแล้ว ไม่ไปก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ เอาลูกนกเอี้ยงมาเลี้ยง โตขึ้นมาได้นกกาเหว่า <laughs> สงสัยแม่กาเหว่ามาไข่ใส่นกเอี้ยงดูแล้ว ไม่ใช่ว่าเอามาเลี้ยงเฉยๆครับมันร่วงลงมาจากรัง รังนกเอี้ยง ก็เลยเอามาเลี้ยง สงสารที่แรก เลี้ยงโตแล้วก็รัก ก็รักมันแหละ เลี้ยงมาตั้งนาน มันก็คงรักคนเหมือนกันแหละไม่ยอมไปไหน โตขึ้นโตขึ้นเอาเป็นนกกาเหว่า ตอนเล็กก็ดูเหมือนนกเอี้ยงอยู่นะ โตขึ้นมาเอาเป็นนกกาเหว่าได้ไง เจ็บขาครับตอนนี้ไม่รู้โดนอะไร สงสัยโดนกิ่งไม้อะไรแหละดูแล้ว จับไม้ก็ไม่อยู่เจ็บขาแล้ว สงสัย โดนอะไรกัดมาไม่รู้เนี่ย เป็นไรมาไอ้เบา อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ อยู่ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้องจะไปเอง เดี๋ยววันหลังจะอัพสถานการณ์ล่าสุดให้ดูครับ ว่าน้องจะอยู่ไหม เดือนหนึ่งก็น่าจะ อยู่นี่แหละผมว่าไม่น่าไปไหนหรอก กินเองยังไม่เก่ง ครับ สวัสดีครับ